เทวสภา สองร้อยเก้าสิบสี่ ปัญจสิกะ คันธพบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อหลายวันมาแล้ว ในคืนเพ็ญวันอุโบสถสิบห้าค่ำ อันเป็นวันปวารณา พวกเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งสิ้น นั่งประชุมกันในสุธรรมาเทวสภา มีเทพบริษัทมากมายนั่งอยู่โดยรอบ ท้าวจตุมหาราชประทับอยู่ในทิศทั้งสี่คือ หนึ่ง ทิศตะวันออก มีท้าว ทัตรสมหาราชประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตก มีพวกเทพอยู่เบื้องหน้า สอง ทิศใต้มีท้าววิรุณหกมหาราช ประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ มีพวกเทพอยู่เบื้องหน้า สาม ทิศตะวันตกมีท้าววิรูปักษ์มหาราชประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีพวกเทพอยู่เบื้องหน้า สี่ ทิศเหนือมีท้าวเวสสวรรณมหาราชประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศใต้ มีพวกเทพอยู่เบื้องหน้า เมื่อครั้งที่พวกเทพชั้นดาวดึงส์ทั้งสิ้นนั่งประชุมกันในสุธรรมาเทวสภา มีพวกเทพบริษัทมากมายนั่งอยู่โดยรอบ มีท้าวจตุมหาราชประทับอยู่ในทิศทั้งสี่นี้เป็นธรรมเนียมในการนั่งของท้าวจตุมหาราช ข้างหลังถัดออกมาเป็นที่นั่งของข้าพระองค์ทั้งหลาย เทพเหล่านั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคแล้ว เดี๋ยวนี้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รุ่งเรืองเกินเทพเหล่าอื่นด้วยวรรณะและยศ ในว่าด้วยเหตุนั้น พวกเทพชั้นดาวดึงส์จึงมีใจยินดีเบิกบานเกิดปีติและโสมนัสว่า ท่านทั้งหลาย หมู่เทพเจริญเต็มที่ หมู่อสูรเสื่อมถอยลง สองร้อยเก้าสิบห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลำดับนั้นท้าวสักกะจอมเทพทรงทราบความเลื่อมใสของพวกเทพชั้นดาวดึงส์ จึงทรงอนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พวกเทพชั้นดาวดึงส์มีพระอินทร์เป็นประธาน ถวายนมัสการพระตถาคต และความดีของพระธรรม เมื่อเห็นเทพเหล่าใหม่ผู้มีวรรณะและยศ ผู้เคยประพฤติพรหมจรรย์ในพระสุคต ซึ่งมาณที่นี้ ก็พากันบันเทิงใจนัก เหล่าเทพนั้นเป็นสาวกของพระผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดิน ทั้งหมดเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษ รุ่งเรืองเกินเทพเหล่าอื่นในที่นี้ ด้วยวรรณะ ยศ และอายุ พวกเทพชั้นดาวดึงส์มีพระอินทร์เป็นประธาน ครั้นเห็นเหตุนี้แล้วพากันเพลิดเพลิน ถวายนมัสการพระตถาคต และความดีของพระธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในว่า เพราะเหตุนั้นพวกเทพชั้นดาวดึงส์ จึงมีใจยินดีเบิกบานใจ เกิดปิติและโสมนัส สุดจะประมาณได้ กล่าวว่าท่านทั้งหลาย หมู่เทพเจริญเต็มที่ หมู่อสูรเสื่อมถอยลง